เขากล่าวหาท่านอาจารย์ว่า สอนว่าไม่มีนรกไม่มีสวรรค์หลังจากตายแล้ว และนิพพานอยู่ที่นี่เมื่อจิตว่าง ดังนี้เป็นการกล่าวตรงตามที่ท่านอาจารย์กล่าวหรือเปล่าครับ
เราไม่ได้พูดว่าไม่มีนรกไม่มีสวรรค์ หรือแม้หลังจากตายแล้ว เราว่ามีทั้งสองอย่างซะอีก นรกสวรรค์ต่อตายแล้วก็ว่าไปตามเดิมไม่ไปแตะต้องเขา นรกสวรรค์ที่นี่และเดียวนี่นี่ยืนยันมากให้ตรงตามพระพุทธประสงค์ นรกสวรรค์อยู่ที่อายตนะทั้งหกคือตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นนั้นว่ามันมีนรกสวรรค์ชนิดนี้ก็มี ถ้านรกสวรรค์ต่อตายแล้วไม่ได้ไปแตะต้องเขาไม่ได้ไปวิพากษ์วิจารณ์เขาขอให้เก็บไว้ แต่ควบคุมได้โดยที่จัด นรกสวรรค์เดี๋ยวนี้ให้มันถูกต้องมันควบคุมไปได้ถึงนรกสวรรค์ต่อตายแล้ว เป็นอันว่า มีนรกสวรรค์ทั้งสองชนิดทั้งสองประเภทไม่ได้ยกเลิกชนิดไหนเลย ข้อที่พูดว่านิพพานที่นี่และเดี๋ยวนี้นั่นเป็นสำนวนพูดให้เกิดความสนใจ นิพพานมีเมื่อจิตว่างจากกิเลสนี่ก็มีหลักมีเกณฑ์คือเป็นนิพพานตัวอย่าง คำว่านิพพานที่เกี่ยวอยู่กันอยู่กับจิตนั่นก็คือเมื่อจิตนั้นว่างจากกิเลส นี่นี่พูดนี่ยืนยันว่าพูดและจะพูดต่อไป ว่านิพพานตัวอย่างมีเมื่อจิตว่างจากกิเลส เป็นความดับแห่งกิเลสนี่เป็นนิพพาน ถ้าดับชั่วคราวเป็นนิพพานชั่วคราว เรียกว่าตทังคนิพพาน หรือสมยะ วิมุตติ นิพพานที่นี่และเดี๋ยวนี้ขอให้คอยสังเกตเมื่อจิตว่างจากกิเลส โดยเหตุใดๆก็ตาม แต่ยังไม่ใช่นิพพานสมบูรณ์หรือตลอดกาลหรือนิรันดร นิพพานชั่วขณะ เรียกว่าตัวอย่างก็ได้ เมื่อใดจิตว่างจากกิเลสนะรีบรู้จักเสียเร็วๆ คอยเฝ้าดู จิต เมื่อไม่ปรุงเป็นกิเลส เป็นจิตเยือกเย็นเป็นนิพพาน เพื่อจะได้เป็นตัวอย่าง แล้วจะได้ชอบใจ แล้วจะได้เป็นอุปนิสัยแก่พระนิพพานอันสูงสุดคือนิพพานเต็มรูปแบบ เราสนใจนิพพานตัวอย่างเล็กๆน้อยๆช่วยประจำวันนี้ไว้ที่มันทำให้คนไม่ต้องปวดหัว ไม่ต้องเป็นโรคประสาทให้อายแมวนี่ ไว้ไว้ไว้เรื่อยๆสิก็เป็นปัจจัยแก่พระนิพพานอันแท้จริงหรือสูงสุด ที่ว่าอยู่ที่นี่ เดี๋ยวนี้นิพพานตัวอย่าง พูดจริงแล้วก็จะพูดต่อไปอีกด้วย เพราะนิพพานนี่แปลว่าเย็น เมื่อใดเย็นจิตเย็นเย็นอกเย็นใจแล้วก็เมื่อนั้นเป็นนิพพาน แต่คำว่าเย็นคำนี้ก็พิเศษอีกแล้วกลัวว่าไอ้ผู้ถามนี่คงฟังไม่ถูก ไอ้ผู้ถามนี่มันรู้จักแต่เรื่องเย็นที่คู่กับร้อน ถ้าร้อนก็ต้องเปิดพัดลม ถ้าเย็นก็หนาวก็ต้องห่มผ้า แต่มีความเย็นอีกชนิดหนึ่งซึ่งเมื่อไม่เย็นไม่ร้อนไม่เย็นไม่ร้อนชนิดนี้จะเกิดความเย็นอีกชนิดหนึ่งซึ่งเป็นนิพพาน เพราะไม่รบกวนด้วยความเย็นหรือความร้อนในโลกนี้ แล้วก็มีความเย็นอย่างโลกุตระคือนิพพาน ไอ้ที่ให้สอนกันในเบื้องต้นว่าเย็นคู่กับร้อน สุขคู่กับทุกข์อันนี้ นั่นนั่นไม่ได้นะนั่นใช้เป็นหลักไม่ได้นะนั่นนั่นไม่ใช่นิพพานนั่นไม่ใช่ดับทุกข์ ไอ้สุขที่คู่กับทุกข์ก็ยังเป็นทุกข์ไอ้เย็นที่คู่กับร้อนก็ยังเป็นทุกข์ ต้องปัดทิ้งไปหมดทั้งสุขทั้งทุกข์ทั้งเย็นทั้งร้อนทั้งอะไรทุกๆคู่นั่นจึงจะเป็นนิพพาน นั่นถ้าว่าจิตเย็นเป็นนิพพานคือเย็นต่อเมื่อไม่มีทั้งร้อนและทั้งเย็นในความหมายของโลกโลก มีอะไรอีก